สวัสดีครับ ผมช่างผ่องนครพนมนะครับ วันนี้จะมาเปิดขายมีดพกนะครับ 6 นิ้วนะครับ ด้ามฝักจะเป็นไม้พยุงนะครับ ใบมีด 6 นิ้วนะครับ สัน 6 มิล กว้าง 1.8 นะครับ คมหวานๆเลยนะครับ 1,500 บาทรวมส่งนะครับ เล่มที่ 1 นะครับ เล่มที่ 2 ครับ ขนาดเท่ากันนะครับ ด้ามฝักเป็นพยุงเหมือนกัน คมหวานกันครับ คมหวานเหมือนกันเลยนะครับ เปิดขายที่ 1,500 บาทรวมส่งนะครับ สนใจ เดี๋ยวโทรผ่านเบอร์โทรได้เลยนะครับ